How you like that? Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. Look at you now.
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้ผม Paiwiliam นะครับผมวันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวเกมนะครับผมย้อนยุค PES 2006 นะครับผม ในชื่อซีรีส์ว่า What If นะครับ What If คือยังไงเหรอครับผมอาร์เซนอลถ้าไม่มีทีวีอองรีเขาก็มีปีเตอร์เช็คแอชลีย์โท อะไรวะชื่ออะไรไม่รู้ ใครวะ <laughs> จำไม่ได้นะ ตัวบาซ่า2ตัวที่ซื้อโดยอาร์เซนอลก็เลยกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แล้ววันนี้เราจะมาเล่นกันนะครับผมในแมตช์ที่ 5 นะครับผม จริงๆผมใส่2ข้างจริงๆใส่ข้างเดียวแต่ผม อีกข้างหนึ่งก็คือไม่ได้ยินนะครับ แต่ไม่ได้ยินนะเพราะว่าเช็คแล้วก็ได้ยินนะครับผม ส่วนนี้เราก็มาดูกันว่า ตอนมาซ้อมจะเป็นยังไงนะครับผม นี่ครับตอนเวลาซ้อมยังไงใช่ไหม เนี่ย ปุ่มซ้อมอยู่ไหนนี่ครับอยู่นี่ แล้วก็นะครับสร้างเสร็จแล้วเรียบร้อย เตรียมไปพบกับ RC Ledino de Hula เอาตกโอเคได้ละ มา จากอาร์เซนอล ปืนใหญ่แล้วเนี่ย ปืนใหญ่ไม่รู้จะสู้ได้ไหมเล่าแต่ จอดเส้นครับ คิวลาแรกของ วันนี้นะครับผม คิดลึกกันไปก่อนนะครับผม กุดจอเส้นครับ ผ่านประสบการณ์ ด้านนี้มาแล้วยิงดิโอ้โหลอยไปวิวเลย กุดจอเส้นครับเมื่อกี้ยิงไปยิงมายิงลอยวิวเลยครับณตอนนี้ ใส่สองข้างได้แบบ เคยอยู่ตรงกลางแล้วไม่ได้ยินนะครับ มา เฮ้ยมีชื่อบาร์เบอร์ด้วยวะ บ๊อบหรือเปล่าวะบ๊อบบาร์เบอร์ แหมคนละชื่อกันแล้วแหละเพราะว่า แล้วไปใครตั้งชื่อมานั่นน่ะ <laughs> ตั้งแต่ปีนั้นนี่มีคล้ายๆเลยมานั่นน่ะแต่อันนี้ก็คือไม่ฮิต ยอดนิยม สักหน่อยโอ้ยเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วครับผม เอาอีกแล้วครับท่าน มันสกัดมาครับ กุจอกเส้นโอ้ยชิบเวนเอ้ย กุกจอกเส้น สันติ <laughs> โอ้ เละเทะครับแม่มาริโอ ไม่ใช่บาโลเตอรี่นะ อันนี้คนละมาริโอครับแม่ เฟรดริก ลุมเบิร์ก เสียบไปเลยเสียบโอ้ไม่เสียบโอ้ยไอ้โปลีอย่ายิงอย่ายิงโอ้ย โอ้โหเละเละครับเอา มึงจะหมุนทำไม จะหมุนทำไมโอ้ โคตรไกลเลย ดีนะยังทันอยู่ นี่ อาบาโด อาบาโดโอ้ยโอ้ย จะไหว จริงๆตอนปิดกล้องนี่ ทุกคนจะไม่เห็นหน้านะที่ ดูสีหน้าแล้ว นะครับผม บอกเลยความฮามีบังเกิดเลยครับผม ถ้าคลิปมันยาวไปหรือคลิปมันสั้นไปต้องขออภัยด้วยเพราะผมจะ ถ่ายแบบลองเทคไปเลยนะครับผม คือจัดไปเลยลองเทคอ่ะนั่นแหละ ระดับความขำนี่เอ้ยครึ่งหนึ่งนะ แล้วก็สมาธิกับการเล่นก็ครึ่งหนึ่งนะครับ เอียงดิเอียงดิ เอา ฮะ ส่งอะไรวะ ปกติแบบออโต้อันนี้มันจะ3ถ้ารอบที่3คุณจะได้ยินเสียงโทรศัพท์ที่ วางอย่างแรงมากๆเลย และดูสีหน้าผมด้วยว่า ผมโมโหหรือเปล่าว่าเสียคานคอบอลขนาดไหนอะ บาเบอร์ โอ้ยไอ้ลูมเบิร์กไปเลย ยับยับครับด่ายับเลย เอาดิ โอเคนะครับผมครึ่งเวลาแรกนะครับ ยังทำอะไรกันไม่ได้อีกแล้ว อีกแล้วคือเอาอีกแล้วใช่ไหมล่ะ นั่นแหละ กาลัชนุ่ม ดูการแข่งขันคู่อื่นดิ คาติโยน่าครับ แพ้ให้กับรอนเซนเบิร์กครับแต่ครึ่งเวลาแรกนะแต่สองคู่นี้ก็คือ น่าจะเป็นตอนเย็นนะ น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละตอนเย็น เรามาเล่นกันต่อในครึ่งเวลาหลังกันเลยนะครับผม สกัดได้แล้วมันหลุดลุมเบิร์กก็ไม่จับเลยเนาะ ถ้าคุณเห็นสีหน้าเนี่ยผมคิดว่านะ ร้อนแน่นอน ถือว่าผมร้อนจี่แน่นอน เอ้ย ไหวไหมนะ อาบาดออาบาเนียโอ้โห เดี๋ยวอาบาดอ เอ้ยได้ปะมา ถ้าเปลี่ยนอารมณ์ให้ร้อนอีก บอกเลย เราสกัดไม่อะไรหรอก แต่ตอนที่เล่นไปแล้วเสียประตูปุ๊บไง ไม่ได้บอกเลยเสียคะแนนไหม น่าจะเสียคะแนนนะ แล้วก็อีกเรื่องก็คือ โอเค เปลี่ยนแม่งเลย ล้อจีเนี่ย หรือทุกคนฟอร์มตกหรือฟอร์มตกหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ เดาตรงๆก็คือ ยุคจ็อกเส้น เดี๋ยวมันเล่นตำแหน่งมาวะ เพราะมันเล่นตำแหน่ง SS ครับ เดียบี้เล่นเซนเตอร์แบ็ก มีสิทธิ์นะว่าโรซสกี้กับลุมเบิร์กน่าจะ เป็นคนแน่เอาโรซสกี้ออกไปเดียบี้ครับ เฮ้ย มา ผมจะเปลี่ยนออกโรซสกี้นะผมตกเป็นเดียบี้นะผม มอสซาเดียบี้เปล่า ชื่อนี้ว่าคล้ายนะ เหมือนเขาจะอยู่กับเลเวอร์นะ ที่เขาบอก เอ๊ะ ที่ผมบอกเอาไว้ 1-0 ครับ โอ้กุ๊กจ็อกเส้นก็จะผ่านหน้าได้แม่ ผู้สาประตูบอกว่าแม่ขึ้นมาด้านหลัง เอ๊ะ ขึ้นมาด้านแรก มาได้ขนาดนี้ เดี๋ยว แล้วตาขายนี่เป็นไรวะนั่นนะ <laughs> เดี๋ยวก่อน 1-0 นะครับผมจากกุ๊ดจอเส้นนะครับผม ผมสงสัยอีกเรื่องนึงก็คือตาข่ายมันเป็นไรวะ <laughs> ตาข่ายแบบดิ้นดิ้นอย่างงี้ ขึ้นมาแรกอาร์เซนอล ขึ้นนำแล้วครับ <laughs> ดีดีแล้วเปลี่ยนตัวบ้าง มา ส่งตัวดีๆ อย่างฟอร์มแรงๆ อย่าง ใครวะนั่นอะ ไควี่หรือเปล่าอะผมจำชื่อไม่ได้เพราะในยุคนั้นก็คือ 2006 เนี่ย จำชื่อแทบไม่ได้เพราะตำนานแม่งหลายคนเลย แล้วตัว เซฟได้ครับโคตรเหนียว แอชลีย์อย่างโคดิ แล้วไปเลย เชียร์ครับเชียร์ไปที่เดียว กูจะเซตไม่ได้ ไม่ได้เลย เดียบี้ อาบาดออาบาเดีย อาบาดออาบาเดียวะ อาบาดอโอ้ยโอ้ย ไม่ไหวไม่ไหวเดี๋ยวก่อน เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยอ้าวมาเปลี่ยนอ้าวคู่ต่อสู้มาเปลี่ยนด้วยนี่ แอชลีย์โคก็ เซ็งๆนิดนึงเพราะว่า ได้รับโอกาสที่ได้รับมาแล้ว แต่แค่ว่า คุณได้ยินเสียงไหม มาในยุคนั้นคือ ใช้การพูดแบบเปลี่ยนตัว แต่ไม่มีชื่อนะ เพราะใน eFootball 2023 เนี่ยเขาใช้ชื่อครับ2-0 ครับผม เซ็ง เซ็งแล้วเซ็งให้ตลอดชีวิตเลยอาบาดอร์ครับแม่ ผมพูดชื่อผิดหรือพูดชื่อถูกต้องขออภัยเอ้ยผิดหรือถูกต้องขออภัยด้วยนะครับผม แต่ลุงเบิร์กยิงไปแล้วยิงไม่ได้นะ ยิงได้นะแต่ติดผู้รักษาประตูแล้วก็ ไม่รู้ว่าไอ้ลุมเบิร์กจะ assist หรือเปล่าแต่น่าจะ assist แหละแต่ผมว่าเดี๋ยวจะไปดูอันนี้ ก่อน นี่ครับ บาลอนออกไปแล้วส่งไปโปรดี อ้าว ไม่ assist นี่ ถือว่าไม่รู้นะถือว่าไม่รู้ว่า assist หรือเปล่า แหละ อุ้ย อุ้ยยิงดิโอ้โห ลอยไปวิวเลย กุ๊กจ็อกเส้นครับยิงไปได้1ประตูนะ หายละ มา1 นาทีเนาะ เดี๋ยวน่าจะทดเวลาบาดเจ็บอุ้ย2 นาทีว่ะสบายสบายสบายอยู่แล้ว โอเค จบไปแล้วนะครับผมอาร์เซนอลนะครับผมชนะ RC เรโนเดฮูลาล่านะครับผม ให้ปรบมือเลยจะได้ใจถ้วยแชมป์ที่แต่ถ้วยแชมป์นี้นะ จิบใจมากเลย นะครับ โอ้คาติโยน่าครับแพ้ให้กับรอมเซนเบิร์กครับ เชื่อแหละว่ารอมเซนเบิร์กเนี่ยมีตัวดีหรือไม่มีตัวดี แน่แหละ แน่แหละมาสเตอร์ลีกไม่จะแบกแนวขนาดนี้ มารอบที่6นะ หรือหน้าที่6นะหน้าที่6กันนะครับ นี่ตอนนี้ก็คืออาร์เซนอลอยู่อันดับ1แต่คาติโยน่าก็อยู่อันดับ3เนาะ มาซ้อมกันเลยดีกว่า มีโรเซสกี้อย่างเดียวที่ น่าจะ มีเดวี่ครับผม เอาไปดูกันว่า ใครจะฟอร์มตกกัน โอ้มีฟอร์มแรงนะแอสวีโคปีเตอร์เช็คครับ ฟาเนโบก็ยังเหมือนเดิมครับกูจอสเซนฟอร์มแรงครับ ลูโปลีแกรี่ ซิลแกน จูเซโป ชื่ออะไรไม่ได้ ดันบัสติสตาเนาะ ลาเซน โมซาเยบี้เหมือนเดิมครับปกติจะเหมือนเดิมเลยเหรอ ไม่มีฟอร์มตกเลยเหรออาบาดอร์ครับ โจโตซุมบาครับ อีโบเล่ซิลดาวเยเรมันอุ้ย ถือว่าดีนะถือว่าดีใช้ได้ เจอกับคาติโนน่าเนาะ รอบแรกผมใส่เสื้อขอเข้าไปใส่เสื้ออันนี้กันยังอยู่ครับ มา เรามาดูคา ตาน่าเนาะ จะอ่านถูกว่า นี่ครับลูปี้กลายเป็นตัวจริงแล้วนะผมจูสโปบาลทิสตานะผม ผมจะพูดชื่อผิดแม่งเลย ปกติอาจจะพูดชื่อถูกนะ อุ้ยเมื่อกี้ไปกระแทกอะไรใครแล้วเนี่ย มาดูจอกเส้นครับ จอกเส้นจอกเส้นประมาณนี้จอกเส้น ลูกปี สกัดอ้าว ฟาวเหรอ อ้าวฟาวดิ และฟาวด้วยทีมผมเลยนะ อุ้ยได้แล้ว ฮาร์ด กลุ่มจอกเส้น จอกเส้นโอ้โหไม่ไหววะ จริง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 ไม่ไหวจริง อุ้ยยก เปาซีนี่ครับมา ลูโปลีครับ ลูโปลีจอนี้ยิงไปแล้วครับยิงถนัด เมื่อกี้ไปสกัดได้ครับแต่สกัดไม่ได้ครับผมในตัวนี้ ตัวเล่ เจสโปปราทิสตูตา เดี๋ยวผมส่งตรงข้างนี่ ไม่เสียบอลง่ายจังวะ คนเล่นหรือเปล่าอ่ะ อันนี้ไม่รู้นะ อุ้ย กลุ่มจอเส้นเอา เนี่ยเสียงง่ายๆอ่ะจุ๊บจอเส้นไอ้เวรด้วย สกัดหน่อยสิ สกัดไม่ได้หรอสกัดดิสกัดดิ เวน โอ้โห กันแล้ว นี่ครั้งที่2แล้วนะจะทนไม่ไหวแล้วด้วย ดูจอเซ่นครับ จอเซ่นส่งไปให้ลูปีครับลูปีโอ้โห โอ้โหลูปี5คนครับนะ ไป โอเคต่อ อุ้ยยิงดิ ทำไมต้องยิงแรงวะมันเป็นแบบชอบ ชอบยิงโคตรแรง แรงที่ไหนล่ะแรงลอยวิวเลยครับ แม่แฟนอาร์เซนอลบอกว่าโห่ใส่ว่ายิงไกลเกิน กุบจอเซตไอ้ ไม่ จริงจริงยากจริงไม่รู้พูดเล่น กุบจอเซต ลูปีครับ แต่ยิงแล้วแหละ ดาวรุ่งพุ่งแรง น่าจะฟอร์มดีอยู่เลยแหละ ถ้าใครคิดนะ ฟอร์มดีขนาดไหนยังไม่ได้ยินสักแอะลอยวิวเลยครับ น่าจะไม่มีการทดเวลาบาดเจ็บนะผมน่าจะ0 นาทีนะผม แต่ยังไม่ทำอะไรเลยดังนั้นก็คือ นั่นนะครับผม ยังเสมอกันอยู่นะครับผมแหมสองคนนี้ต้องถามเลยแอชลีย์โคก็ไม่อยากถามด้วยเพราะไม่อยากอยู่คนเดียวจัดๆแล้ว ในจังหวะนี้นะผม เรามาดู แมตช์ ที่น่าจะ ติดกันกับคู่นี้อยู่น่าจะเป็น แบ็กเชียบูกับอาร์ซีเลนาโด เดฮูเรราครับ1-0ส่วนไอ้สองคนนี้ก็คือเราไปก่อน ช่วงตอนเย็นนะครับ มา ครึ่งหลังนะครับผม อุ้ยมีสะดุดนิดนึงต้องขออภัยด้วย เอ้ย เอาเลยเอาเลยไม่ไหวละ เอาดิ เอาดิ ผมยิงได้ไกลโอ้ยชนคาน ฮะ เดี๋ยว ชนคาน What the โอ้โห ยิงโคตรแม่น โคตรแม่นแถมช็อตนี้แม่งชนคานด้วย มาเปลี่ยนตัวเลยจะได้ง่ายสักที เอาเดียบี้เนาะสองคนเลย ส่งเดียบี้ออกเอ้ยส่งไอบี้ ส่งไอแฮปออกส่งเป็น เดียบี้เนาะมา เรานี้ใช้ความสดใหม่ แนวลุกเกมรับหมดครับ ส่งไปเลยเดียบี้ โอ้น้ำลายกระเด็นเลยเด้อ รูบีครับก็ไม่ได้ว่ะ รูบีก็ไม่ได้ว่ะ อุ้ย ซีก้าครับซีก้าใครวะนั่นน่ะ แหมชื่อคล้ายเหลือเกินแต่ไม่รู้ YouTube ตัวแบนหรือเปล่าไอสัตว์เอ้ย โทษทีที่ขออภัยสำหรับคำไม่สุภาพด้วยนะครับผม ต้องบอกอย่างนี้เลยว่า ชื่อโคตรจะคล้ายเลยนะครับผมคล้ายกันมากเพราะว่าเฟซไม่รู้ว่ามันได้ลิขสิทธิ์มาหรือ ชื่อมึงไม่ได้ลิขสิทธิ์มาปะเนี่ย คุณจอเซนครับ จอเซนส่งโอ้โห my god โอ้ดีชิต what the โรเซนี่ครับ ถ้ามันยังไม่ได้อีกผมคิดว่าผมต้องเปลี่ยนอะไรสักอย่างเลยนะ เขาเริ่มจะไม่ไหวแล้ว เขาบอกจะเริ่มไม่ไหวแล้วก็คือ แนวรุกเนี่ยมันเริ่มจะไม่ไหวแล้วเฮ้ยไม่ใช่ดาเซน เฮ้ย กดมั่วจังวะ แทนอ้าวเต็มแล้วนี่หว่า ขอดูเฟียมี่ก่อนว่าจะได้แทนใคร ไม่ได้ครับ ใครได้วันนั้นน่ะตัวเลขไหม ตัวเลขก็ลองดูอุ้ยได้ดิ ได้ดิมีเซเนล เอ้ยได้โอเคมาเปลี่ยนตัวเลยดีกว่า จะให้เกมรับเกมลุกง่ายขึ้นนั่นแหละครับผมเปลี่ยนตัว ให้ดีนะผม โอ้ย คุณจอสเซ่จะไปยิงสักแอะเลยนะผม ถ้าเสมอกันเนี่ยผมคิดว่ายังอยู่อันดับหนึ่งอยู่นะผม ด้วยความที่ชนะรวดเยอะที่สุดนะผม ชนะลายพ่ายนะผม เยอะสุดๆเลย ไม่มีเสมอเลยนะ ความแปลกคือไม่มีเสมอด้วย สงสัยแฟนอาร์เซนอลหรือแฟนปืนใหญ่นะผมน่าจะบอกไว้ก่อนเลยว่า จะได้แชมป์แน่นอน นะผม แต่ที่ว่าจะหลุดหรือเปล่าเอ้ย เนี่ย ไอ้ผู้รักษาประตูเนี่ยผู้รักษาประตูมันก็รับนะ พอคนนี้เนี่ย แต่งรับไปยังด้านหน้าแถมมีตัวลุกแถมมีตัวที่แบบแม่งคอยสกัด ให้ผมด้วย ไอ้ตัวเนี้ยโอ้ย ฟอร์มตกกันทุกคน ฟอร์มตกทุกคนแน่นอนครับ ยิงแบบนี้แล้วตัวลุกแม่งโคตรเยอะด้วย ไม่ใช่ตัวลุกดิกองหลังเยอะด้วย ในกล้องไม่ร้อนนะแต่ตอนเปิดกล้องน่าจะร้อนแน่นอน ขอใช้สมาธิก่อน ขอเงียบสักประมาณ1 นาทีนะผม ดูปีครับ โอ้ย เนี่ยมันหลุดอย่างเงี้ย เอ้า ครับมันหลุดอย่างนี้เลยครับ โอเคนะครับผมจบ พอกูเลิก แม่ 0-0 ครับผมกรุ๊ปจอสเซนบอกเลยว่าเซ็งแน่นอนเพราะแม่งยิงสักไกลเลยเนี่ย สักไกลแล้วแม่งก็ยิงดูดิแล้วตัวลูกแล้วแบบ ลูกกี้เนี่ย แบบ ไม่รู้จะพูดยังไงครับผม แบบยิงไปไกลแล้วมากนะ แต่ฟูร่าเนี่ย1-0นะผมนั่นแหละจบครึ่งเวลาหลังนะผมก็น่าจะชนะแน่นอนนะผมส่วนคู่นี้ผมคิดว่าไม่รู้ว่าจะหลุดหรือเปล่าหรือไม่จะหลุดหรือไม่ก็อยู่อันดับ2อยู่อันดับ1เหมือนเดิมนะ หรือไม่ก็จะตกอีกเยอะเลยนะครับ เช็คฟอร์มก่อนตอนซ้อมไม่รู้ฟอร์มตกหรือเปล่า แต่คิดนั่นแหละฟอร์มตกแน่นอน ไม่มีโบนัสซะด้วยสิ เฮ้ย มาช่วงเดือนที่7แล้วนะครับผมน่าจะ เนี่ยแล้วก็ต่อไปก็คือตารางซื้อขายแหละมาเรามาดูกันว่า มีใครฟอร์มตกไปถ้าฟอร์มตกเนี่ย มีกรุ๊ปจ็อกนี่ไงผมต้องพูดแล้วว่ากรุ๊ปจ็อกเซ่แน่นอนเพราะว่า มันฟอร์มตก เชื่อดิมันฟอร์มตกอะ เทอร์เนอร์ครับ น่าจะอุ้ยปีเตอร์เช็คก็ได้อยู่นะ กรุ๊ปจ็อกเซ่ฟอร์มตกครับ โคกจูเซเป้เดียบี้ดูรูเฟมารีโฟเร่ ซองบรอง อาบาดอเชฟฟาเบสกัสจีเบโตเอ้ยเชฟฟาเบกัสไม่เคยเห็นเลยนะ โรเซสกี้กาลัชเอเวตัวเล่ อ่ะไม่ใช่ตัวเล่ดิ เซนาโนเยอรมันยังเหมือนเดิมครับ นั้นสวัสดีสำหรับวันนี้เราไปดูคะแนนก่อน เพื่อจะไม่กังวล ตอนนี้เราอยู่อันดับ1ก็ เราก็เสมอ2ครั้ง เสมอกับใครวะ เสมอกับใครวะอ๋อมาเสมอ นี่ไง โอกาสจะวินนะครับ 66% 33 16 50 50 หมด 33 66 33 เนี่ยครับ 66 6.66% นะครับ และสำหรับวันนี้นะผมต้อง ขอลาไปก่อน ขอลากันไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้านะผม อาจจะเป็นตอน 2 ทุ่มนะผม ไม่รู้ว่า 2 ทุ่มผมจะถ่ายหรือเปล่านะครับ นั่นแหละคือปัญหา น่าจะ เดี๋ยวขอนึกก่อน ก็ถ้าเจอเนี่ยก็น่าจะ 18 นาฬิกานะครับผม หรือไม่ก็ 6 โมงเย็นนะครับผม สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมโอ้ยผมปวดหัวมานานแล้วแหละ สวัสดีครับผม คลิปใหม่ศุกร์เสาร์อาทิตย์และวันหยุดสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม เย่